เป็นไงตอนนี้เรากำลังจะออก เดินทางมารอรถ แต่ไม่รู้รถอยู่ไหน
ยังหาไม่เจอ
เออ ไม่รู้รถอยู่ไหน เราจะไปลำปางนะคะ ทุกคนเราจะ นั่งรถรับส่งจากบริษัท แล้วเราก็จะโอ้โห <laughs> แล้วก็เราก็จะนั่งรถรับส่งจากบริษัทไปลงสถานีรถไฟ กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะไปขึ้นรถไฟที่นั่นแล้วก็ไปลำปาง ไอ้นี่ รถไฟออก4 ทุ่ม เออเดี๋ยวดูกำหนดการนะ รถไฟออก4 ทุ่ม จะไปสว่างลำปางตอนกี่โมง ไปเจอกันที่นู่นจะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูสถานีรถไฟอภิวัฒน์เราก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ เคยดูแต่ใน โทรศัพท์ ไปเจอกันจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรับส่ง ไปกันสองคนนะจ๊ะ ขึ้นรถแล้วนะจ๊ะนี่พร้อมมาก พร้อมมาก ว่าจะไปได้จะถึงกี่โมงก่อน รถติดกรุงเทพ พร้อมมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศ เขายังไม่ขึ้นกันนะ แต่เรารีบเราขึ้นก่อน ไปเจอกันที่นู่นจ้า
การไปลำปางในครั้งนี้ก็คือจะเป็น ของเครดิตสหกรณ์ยูเนียนของเดนโซประเทศไทยนะคะ เพื่อจะไปมอบเครื่องมือการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลของลำปางนะคะ แล้วก็จะมีปลูกป่าแล้วก็จะมีแจกของบนดอย แต่แจกของบนดอยนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เขาไปแจกล่วงหน้าแล้วนะคะ ทุกคนพนักงานอย่างเราไปถึงก็คือไปมอบเงินให้กับโรงพยาบาลแล้วก็ไปปลูกป่าจ้ะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะมาขึ้นรถอยู่กรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ไหมคือ รถไฟออก4 ทุ่ม 30นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เรานั่งรถไฟไปลำปางนะคะ ทุกคนส่วนมากก็นั่งรถทัวร์ใช่ไหมแต่ลำปางเรายังไม่เคยไปเลย เราจะขึ้นรถ ตู้นอนนะคะ ตู้นอนนะคะ ประมาณน่าจะประมาณ 900นี่ค่ะ เราก็จะถึงกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะคะตรงโหเราไม่น่าเชื่อว่า เราไม่เคยมาแล้วมันใหญ่โตจริงๆนะ แบบว่าใหญ่จริงๆ แต่คนเรามาก็แค่กลุ่มเรานี่คนก็เยอะแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เราก็คือจะหาอะไรกินก่อนนะคะ เพื่อหิว เพราะว่าขึ้นไปแล้วน่าจะนอนอะไรเงี้ย ไปดูบรรยากาศกันเลยจ้ะทุกคน
เดี๋ยวพี่มอง
ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ ที่ประตูขาออก ชานชาลาหมายเลข 2 โปรดแสดงผู้โดยสาร
เอาเหรอ
The rapid train number one.
อืม
โทรศัพท์กู เหรอ เออเนี่ยเขาไม่ได้ไปโดนมือด้วยเขาไอ้นี่มันเป็นของมันเอง
นึกว่านักเรียน เป็นนักเรียนจ้า มันเท่าไหร่วะ อันนี้เราก็จะเดินขึ้นเดินไปรอคิวนะคะ รอเข้าแถวแล้วก็จะขึ้นไปชั้นบนนะคะ ที่เพื่อจะไปขึ้นรถไฟนะคะ ทุกคนก็คือเราจะเข้าคิวเรียงคิวกันไว้แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือของเราทัวร์เราหมดนะ แต่ก็จะมีฝรั่งมาแซมๆด้วยค่ะ ทุกคน พอเราขึ้นมาแล้วนะคะ เรานั่งตู้ 15 นะคะ ทุกคนก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาจองของเราของเดนโซเองนี่ก็จะมีหลายตู้เหมือนกัน น่าจะประมาณ 3 หรือ 4 3 ตู้นะคะ มี 16 แล้วก็ 15 แล้วก็ 14 น่าจะนี่ค่ะ ก็คือขบวนยาวเลยนะคะ ประมาณ 16 ตู้ เดนโซก็ประมาณ 3 หรือ 4 ตู้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เรานั่งตู้ 15 นะ เรากำลังจะเดินไปขึ้นนะคะ ทุกคนก็กำลังจะเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่เขาก็จะติดป้ายว่าตู้เนี้ยของเดนโซอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นคณะค่อนข้างน่าจะประมาณถึง 100 คนได้ไหมจำไม่ได้เหมือนกันค่ะทุกคน เขาก็เลยจะติดป้ายไว้ว่าของเดนโซตู้ไหนอะไรประมาณนี้
นั่งที่ไปก่อนเดี๋ยวขานเลขค่ะว่าใครนั่งเจ็ดไหน เขากำลังขานเลขอยู่ค่ะ
อันนี้นี่
ตามเลขไอ้เนี่ย
728
ที่ลำดับที่เขาเรียงอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้บอก
ไงละเมือง
ห้ามแบบตกใจตื่นขึ้นมาหัวแตกกันมึง
ได้เวลานอนกันแล้วครับเด็กๆ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วครับ
รถไฟจะออกแล้วจ้า นี่ไงตู้นอน
โอ้ต้องหัวไปทางไหน
ตู้นอนของเรานะคะ
ให้เท้าชนเท้า
อันนี้ตู้นอนของเราน้องนอนข้างบนนะ นี่ค่ะเราก็ขึ้นตู้นอนอะไรเรียบร้อยจัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็รถไฟก็ออกนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะนอนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าค่ะทุกคนจะมารีวิวให้ดู
눈 뜨면 눈 신 아침 햇살과
นี่ก็ประมาณตี 5แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไปแปรงฟันล้างหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้อาบน้ำนะเพื่อจะตื่นแล้วก็จะมาเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อเดนโซเป็นเสื้อกลุ่มนะคะเพื่อจะไปบริจาคของอะไรก็ใส่เราก็จะพาไปดูนะเพราะดีมีพี่เขาบอกว่ามีกาแฟอยู่ตู้10เราอยู่ที่ตู้15ก็ต้องเดินผ่านไปอีก5ตู้เพื่อจะไปกินกาแฟตู้10นะคะทุกคนจะพาไปดูบรรยากาศก่อนที่จะเดินไปถึงตู้10กันนะคะ คือเขาไม่ได้มีแค่กาแฟนะคะ อาหารตามสั่งอะไรก็มีจะมีลุงเขาเดินมาบอกนะคะว่าสั่งได้จ้า
ไปเลยนะคะ โอ้ เออ ไปไงอะไปไงอะมึง
จะไปกินกาแฟ
เดี๋ยวเลี้ยวกัน มีกาแฟใช่ไหม
อย่าลี
ดึงเข้ามาเหรอ ดึงไปหลัง
ข้างล่างข้างล่าง เออ โอเซ
ช่วงนี้ทำไมล่ะ มีอะไร
<laughs> ไปไหนอ่ะ
ไปได้ กำลังเดินปิด เอ้ยตรงนี้ทำไมมันเปิดไว้อย่างนี้น่ากลัวว่ะเอ้ามาจอดอีกแล้ว
เอาเขาจอดแล้วมึงเขาจอดทำไม แต่ของเราน่าจะยังไม่ถึงอ่ะ เพราะพี่ทิวก็ไม่ได้ห้ามเนี่ยว่ามันจะลงแล้ว
เราก็เรียกเลยนู่นไงมีที่นั่ง
เจอแล้ว เจอแล้ว
ไป
กว่าจะเจอ เอามึงจะกินอะไร
ใครสแกนสแกนเลยนะ เดี๋ยวรถออกไม่มีสัญญาณนะครับ
ไม่จ่ายสดแล้วเราจะ
จ่ายเงินสดไม่เป็นไรไม่ต้องรีบจ่ายเงินสดหมดไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
นู่นไงเดินไปสั่ง
พวกสแกนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถออกไม่มีสัญญาณบางคน
เดินไปสั่ง
เดินไปสั่งตรงนู้นเหรอ
นะ
นั่งที่โต๊ะเลยนะครับ อาหารผมจะมารับที่โต๊ะนะครับผมจะมารับที่โต๊ะนะครับ
ที่เห็นไหมอยากได้
จ่ายสดใช่ไหม
เอ้ย
อุ้ย แปะลงไปนั้นไม่ใช่เลยโทรศัพท์กูอะ เฮ้ยเป็นยังไงล่ะ อาหารเช้าวันนี้พร้อมบรรยากาศ ข้างนอก จิบกาแฟ ดูบรรยากาศ โอ้โห เย็นอยู่เด้อ เย็น แกกินหรือยัง ก่อน อุ๊ย เป็นไงอร่อยไหม เปลี่ยนรอกคราบเรียบร้อยจ้ะ แปรงฟงแปรงฟันเรียบร้อย ข้าว หมูฝอย เช้าแล้วนะจ๊ะ
ไปร้านกาแฟกลับมาเราก็จะมานั่งกินข้าวหมูฝอยนะคะ ก็คือบริษัทเขาเตรียมไว้ให้คือเจ้าหน้าที่บริษัทเราก็เตรียมอาหาร
กระจกมันเปิดบ่ได้เด้อ ก็เลยไม่ค่อยชัด
หมูฝอยอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่ลุงเขาก็จะมีพวกอาหารตามสั่งพวกผัดกะเพราอะไรเขาจะเดินมาถามนะ เพราะว่าเขามีขาย แต่ราคาแอบแรงหน่อยจ้ากาแฟแก้วเมื่อกี้80 บาท กับขนมปัง2ชิ้น กาแฟซองดีๆนี่เองอะทุกคนแต่80ก็เข้าใจได้เนาะเพราะมันอยู่บนรถไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน เราใกล้ถึงนครลำปางแล้วจ้า ถึงแล้วนะคะทุกคนถึง
มึงปวดท้องไม่ใช่เหรอ
นครลำปางแล้วนะคะ ก็คือถึงนครลำปางรวมๆแล้วน่าจะประมาณ 13 ชั่วโมงค่ะที่เรานับแล้ว ประมาณนี้เลยค่ะ แบบ 13 ชั่วโมงเลยที่นอนแต่ถามเรานอนใช่ไหม เราก็เลยไม่รู้ว่ามันถึงที่ไหนจังหวัดอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ได้ดูอยู่แล้วค่ะทุกคน พอมาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเดนโซเขาก็จะมารับนะคะ แล้วก็มีรถทัวร์มารับเรา2คันนะคะ เพื่อจะไปบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลจ้าไปดูบรรยากาศกันเลย เขาก็จะสามารถให้เอาครอบครัวไปได้ด้วยนะคะ ก็เสียเงินเพิ่มเอาค่ะ ลูกหลานอะไร ลูกเต้าอะไรเพื่อจะเอาบรรยากาศพาลูกไปนั่งรถไฟก็ โรงงานเขาก็ให้ไปอะค่ะ ก็คือเอาครอบครัวไปได้อะไรเงี้ยค่ะ นี่จะเรากำลังจะเดินไปสถานีนะคะ
โอ้นี่ไง เอ้า เท่าไหร่13 ชั่วโมง 13 ชั่วโมง นับแล้ว <laughs> นั่ง <laughs> นั่งยิ้มรอรับหนูเรียกเด็กด้วย
วางของท่านนี้เลยครับวางไว้ด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วแวะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำข้างๆก่อนนะครับ น้ำดื่มอยู่ด้านขวามือนะครับ เจ้าหน้าที่เราเตรียมรอไว้แล้ว วางไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถพร้อมกันนะครับ
ไปเลยเข้าแล้ว
ลงไว้บริเวณนี้ได้เลยครับลงไว้บริเวณ
พวกเนี่ยถ้าจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์แบบใหม่ละที่ด้วยเห็นเนี่ยบริเวณแถวนี้จะเป็นป่าดิบชื้นไม่ใช่ป่าดิบธรรมดาที่เราผ่านเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่นี่จะดีกว่าอากาศนะครับ
พร้อมมาก
หลายๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
พร้อมกับการปลูกป่า
ยังมีความอุดมสมบูรณ์ เหลืออยู่และเป็นแหล่งต้นน้ำของจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้
แก
ก็เห็นทุกท่านเหนื่อยมามากพอสมควรแล้วครับ
พร้อมไหม
ก็เดี๋ยวจะขอ
ก้อย พร้อมมากใส่หมวกสองอัน
แนะนำอำเภอเมืองปานของเราสักนิดหน่อยนะครับอำเภอเมืองปานของเราเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ 30,000 กว่าคน
ดีนะแดดไม่ค่อยแรง
นะครับ มีอยู่ทั้งหมด5ตำบลนะวันนี้เราอยู่ที่ตำบล
<laughs> เรารักสวัสดีค่ะ เรารักป่าเรารักภูเขา เราพร้อมมาก
พร้อมมากเราพร้อมมาก
เอ้ย
ต้นไม้ของฉัน
พร้อมมาก
ต้นไม้ของฉัน
ใบไม่มีเลยอะ
เอ้ยมันก็จะเติบโตไปข้างหน้าไงด้วยฝีมือของเรา
คุณไงง่อม
ปลูกได้เลยเหรอ
อยากรอปลูกพร้อมกันป่ะ
ได้ไหม อ่ะ
พอเราปลูกต้นไม้เสร็จนะคะทุกคนเขาก็จะพาเราแวะน้ำพุร้อนจ้ะทุกคน บ่อน้ำพุร้อนก็คือจะมาต้มไข่ คืออยากกินต้มไข่มาก ลองดูนะคะมันจะเป็นยังไง เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ไข่คนละ2ใบนะคะทุกคน แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่ม เจ้าหน้าที่อุทยานเขาจะมีไข่ขายเพิ่ม อันนี้เจ้าหน้าที่บริษัทให้คนละ2ลูก แต่ที่อุทยานมีขายเพิ่มนะจ๊ะ
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추 려 애썼 던 마음 다 들킬까봐
เธอผัวมาให้แล้วมั้งเธอ
도망가 버렸지. Yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을
มีคนดูด้วยเหรอ
기억 할 수 있는 순간이 바로 지금이 야.
โอ้ ตรงนี้เขาร้องไหมป่ะ
Take me back 그 밤을 되 돌리고 싶어.
ไม่หย่อนแล้วค่ะ
내가 지키려 했던 모든 건 다 부수 져 버렸어.
ดูเด็กเด็กหิ้วไข่
정말 It's alright.
เด็กหิ้วไข่ตามออกต้ม
내 숨겨 왔 던 비밀을 하늘에 고이 담 았 어.
ซอสก็หมด <laughs> ได้น้ำปลาได้อยู่
It's alright.
ห้ามรัดโคนดูด โคนดูดตรงไหนอ่ะ <laughs>
ข้างบนเขาจะมีอ่าง มันจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะ
โอ้ควันขึ้น ควันขึ้น
ถ้าตรงนี้มันข้ามหย่อนไม่ได้ไปหย่อนข้างหน้าก็ได้ค่ะ มันจะมีหลายจุดอยู่มีป้ายบอกค่ะ บอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แช่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยร้อนว่ะ กิน ปุ๋ยเอาไม่ ปุ๋ยเรามาหย่อนทางนี้ เงาปุ๋ยกำลังจะหย่อน โถก้อยมึงอ่ะ ก้อยปุ๋ยกำลังจะหย่อนเลยโถ อุ้ยเอามันไปต้มจริงๆ
ตอนนี้เพิ่งได้5 นาที 5 นาทีก็
โอ้ควัน
อีก12 นาทีใช่ไหมเป็น26ใช่ไหมโอเค
กี่เนี่ยนะดูนั่นนั่นป้าย
พี่อันนี้กี่นาที
17
17ค่ะ
น่าจะนู่นก็17น่าจะเท่ากันแหละ
มี16กับ17
เนาะ
15 นาทีตรงนี้
เราก็เฮ้ยก็เอาแบบสุกๆดิบๆไงมึง
10 นาทีก็พอแล้ว
<laughs> โอ้ อันนี้15เอ้ย เป็นไงล่ะไงล่ะมึงชอบไหมล่ะมึงซอสก็มี
ไม่เอาตรงนี้หรอขอบเนี้ยจะได้จำได้
ไม่วางแล้วเดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาอีก
เดี๋ยวไปแช่เท้าก่อน
อ๋อแต่เราจำได้เรามีไข่นก
มันจะไปแช่อืม
คือไข่ที่เราต้มอ่ะ
นู่น
คือเราต้มเสร็จแล้วไข่ ไอ้น้ำร้อนแต่ละบอร์ดจะอยู่ที่74 องศานะคะ ใช้เวลา 16 นาที ไข่แดงจะสุก ไม่ได้สุกมาก คือแบบออกสีแบบเหมือน แต่ไข่ขาวจะคล้ายๆ ไข่ขาวจะเป็นเหมือนยางมะตูมเลยค่ะทุกคน ก็คือถ้าอยากให้ไข่มันสุก ก็คือต้อง 100 องศาถึงไข่ขาวถึงจะสุกนะคะทุกคน หลังจากนี้เราก็จะกลับที่พักนะคะ กลับที่พักกินข้าวอะไรเงี้ย แต่กลับที่พักใช้เวลา 1 ชั่วโมงนั่งรถทัวร์กลับ คือชีวิตอยู่บนรถมาก ทั้งวันก็คือน้ำไม่ได้อาบ ตั้งแต่ลงรถไฟมาได้ล้างหน้าแปรงฟันทาครีม แล้วน้ำไม่ได้อาบนะจ๊ะ ดีนะลำปางอากาศเย็นแบบเย็นสบายอะ ไม่ได้ร้อน ก็เลยอยู่ได้ทั้งวัน เดี๋ยวเจอกันเช้าพรุ่งนะจ้า
ทัศมน
จ้า
เดี๋ยวเอาไปส่งที่พักเดี๋ยวค่อยมานั่งกิน
ฮะ
เดี๋ยวตัวเองเข้าห้องกันไม่ถูก
อ๋อ
เฮ้ยไปแค่คนเดียวก็พอละมั้ง
นอนด้วยกันไหมนอน
กระเป๋าอีกอ่ะ กนกการห้อง
กลับแล้วจ้ะทุกคน เรากลับไปกันแล้ว เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ แบตก็หมด โอ้โห เมื่อวาน ทั้งวันแบบ เต็มกิจกรรมเต็มเกินปลูกต้นไม้ เต็มกลับมากินข้าวมัน 6 โมงเกือบทุ่มแล้วมืดละแบตเราก็หมดแหละ ทั้งวันไม่ได้ชาร์จเลย ตอนนี้เราก็จะไปสถานีรถไฟนครลำปางนะจ๊ะแล้วเราก็จะไปมาละ เราก็จะไป ลง รถไฟอยู่ที่ กรุงเทพอภิวัตรเหมือนเดิมจ้า สถานีบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อ เป็นไงหลับกันดีไหม
ไม่ฝันอะไรเลย
กิจกรรมเยอะเกินทุกคน เราไม่มีเวลาอาบน้ำเลยจ้า เราไม่ได้อาบน้ำ เราไม่ได้ถ่ายดูห้องเลย
มันมาแล้วนึกว่าคนเยอะเลย
เราไปเจอกันอยู่สถานี นครลำปางกันนะจ๊ะทุกคน เราจะได้นั่งตู้ไหนตู้3ไปจ้ะ
บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่สถานีรถไฟ นครลำปางนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะมาขึ้นรถไฟเร่งด่วนนะคะ มีอยู่ประมาณ 3 ตู้อ่ะ มันจะเป็นรถนั่งนะคะ รถไฟนั่งไม่ใช่รถไฟนอนแล้วก็คือไม่มีก็คือบัตรประมาณ 500 เจ้าหน้าที่บอกนะคะ ทุกคนเราก็จะรอประมาณรถไฟจะมาประมาณ 10:40 น.นะคะ เราก็รอแล้วเราก็จะไปซื้อของฝากแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ร้านของฝาก แล้วก็ นี่จ้ะ น้องๆพี่ๆก็พร้อมที่จะรอกลับบ้านเราแล้วนะจ๊ะ พอไปถึงรถไฟสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัตรเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน แต่เขาบอกใช้เวลา 8 ชั่วโมงที่จะถึงที่นู่นนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างรอรถไฟนะจ๊ะ เราก็จะมากินก๋วยจั๊บ คือเขาบอกว่าถ้ามาลำปางแล้วตรงสถานีรถไฟมันจะมีร้านก๋วยจั๊บใช่ไหม ถ้ามาแล้วไม่ได้กินก๋วยจั๊บร้านนี้ แสดงว่ามาไม่ถึงลำปางนะคะทุกคน เราก็เลยมาลอง เราจะพลาดเหรอเรื่องกิน แต่อยากจะบอกว่าก็อร่อยนัวมากเลยค่ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณมาก
น่ากินไหมล่ะ ก็คือเราไปถึงสถานีรถไฟอภิวัฒน์เราก็น่าจะมืดนะคะทุกคน
เอาชิมเลยจะได้รู้ว่าอร่อยไหม
ก็คือเราก็เลยว่าคิดว่าเราไม่น่าจะได้ถ่ายเพราะว่าเราไปถึงแล้วเราก็จะลงแล้วเราก็จะไปขึ้นรถทัวร์กลับเลยค่ะทุกคนเราก็เลยจะไม่ได้ถ่ายให้ดูใช้เวลา8ชั่วโมงนะคะ
ก็ก๋วยจั๊บแล้วเนาะ เป็นไงเหมือนก๋วยจั๊บไหม
เนี่ย เรานั่งขากลับก็คือนั่งรถตู้ รถไฟนั่งนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวจะเก็บ
เป็นไงก้อย
บรรยากาศมาให้ดูจ้าเนี่ยอร่อยไหมล่ะ
ยังไม่ได้ปรุง
เนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศบนรถไฟที่เรานั่งกลับนะคะทุกคนก็คือมีอยู่3ตู้ค่ะเขาบอกว่ารถไฟเร่งขบวนเร่งด่วนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศข้างบนโอเคเลย คือแบบว่าสะอาดสะอ้านแบบไม่ได้เสียงดังอะไรมากมายค่ะเอนเบาะนอนได้ตามสบายเลยจ้าใครอยากมีประสบการณ์นั่งรถไฟไปเหนือ ก็คือลองได้เลยนะคะแต่จริงๆแนะนำให้ไป2วันหรือ3วันอะไรเงี้ยมันจะนี่มากเลยค่ะทุกคนนี่จะ อยากจะบอกว่าเราถึงบ้านกรุงเทพเราถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณทุ่มกว่าๆเลยนะคะคุณแล้วก็ถึงบ้านประมาณ4ทุ่มจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสองพี่น้องพาแซ่บด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ